ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วยายลินมาอีกแล้ว <laughs> มาหาพี่หาน้องคือเก่าล่ะค่ะ เป็นจังไดหวังว่าคงสิอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับเอ่อ เอ่อเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายยายลินขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับอันทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นั่นแหละอันนะอันสำหรับเพื่อนใหม่นั่นอ่ายายลินก็สินำไปทักทายหาพี่หาน้องคือเก่าล่ะค่ะก็สิไปซาแหน่จักหน่อยเออก็อันใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปค่ะเอ่อยายลินบ่บ่ลืมดอกอาจสิไปซาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายลินเพิ่งเฮ็ดงานนำอืมลางเที่ยเวลาเฮาตอบมันบ่ตรงกันค่ะเออเวลาอยู่คนละเวลาเนาะค่ะเนาะอยู่คนละซีกโลกเออเข้าใจกัน เอออันส่วนผู้ใดที่ เอ่อได้มาทักทายยายลินแล้วนั่นยายลินก็สิค่อยๆแกะค่อยแงะนำไปหาดอกค่ะค่ะเฮาก็สิสู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องสู้ไปนำกันค่ะอย่าถิ่มอย่าปากันค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับเพื่อนๆที่ร่วมเดินทางมานำกัน เอ่อหลังจากเรื่องวีซ่าลูกผ่านเรียบร้อยแล้วยายลินเอาลูกมาค่ะเอาลูกมาก็ซบจังหวะหน้าหนาว เดือนพฤศจิกาค่ะ เดือนพฤศจิกา มาในช่วงที่หน้าหนาวของประเทศอังกฤษเลยได้พี่น้องหนาวหนาวบัดนี้เออหับลูกมา หูบ่พี่น้องหูบ่ว่าก่อนที่สิเอาลูกมานี่เพราะว่าช่วงที่เฮ็ดวีซ่านั่นอ่า ยายลินกับอดีตแฟนนี่ได้ไป หาสถานที่โรงเรียนไว้ให้ลูกแล้วเรียบร้อยค่ะ อืม เอ่อไปหาสถานที่โรงเรียนรองรับไว้ให้ลูกแล้วเรียบร้อยกะว่าลูกมากก็สิได้เข้าโรงเรียนเลย ฮัลโหลอืมก็สิได้เข้าโรงเรียนเลยค่ะสิบ่ให้ลูกขาดตอนว่าซั่นเนาะจ้ะบัดนี้พอตาหับลูกมาแล้วได้หนึ่งอาทิตย์ พี่น้องเอ้ย ยายลินลิโตนลูกไหล น้ำตาไหลลิโตนลูก ความที่ว่าอยู่บ้านเฮามันมีหมู่มีพวกเล่นเนาะพี่น้องเนาะมันมีหมู่มีพวกเล่นเล่นแล่นหยังแม่นบ่ล่ะอืม เอาเฟิร์มเด้อพี่น้องเด้อ มีหมู่มีพวกแล่นเล่นมาฮอดอังกฤษแล้วมิดอิงติ่งเด้พี่น้องลูกก็บ่ฮู้จักไผยายลินก็บ่ฮู้จักอันสิพาลูกไปจังใดเด้เพราะว่ายายลินก็เฮ็ดงานยายลินออกบ้านตั้งแต่ตีห้า แต่ว่าช่วงที่ยายลินเอาลูกมาฮอดประเทศอังกฤษแล้วนะยายลินขอเจ้านายว่าขอเข้างานสายได้บ่เฮ็ดงานชดเชยเอาเพื่อที่สิได้อยู่เป็นหมู่ลูกแล้วก็ไปส่งลูกอยู่โรงเรียนมาได้หนึ่งอาทิตย์หนึ่งวีคเจ็ดมื้อนี่พี่น้อง แฟนอดีตแฟนยายลินน่ะพาลูกไปเข้าโรงเรียนเลยค่ะลูกก็บ่ได้ภาษาพี่น้องเอ้ยตาลิโตนศาสตร์นางหลายบ่ได้ภาษาอันยายลินก็ บ่รู้สิเฮ็ดจังไดซอยลูกได้ นี่คือความเข้มแข็งของเด็กไทยได้เฮาต้องเฮาต้องสอนลูกให้เข้มแข็งได้พี่น้องว่าอีหล่ามาแล้วนางต้องสู้ได้ลูกอดทนเด้ออดทนอีแม่อดทน อดทนเออใส่เสื้อกันหนาวให้ลูกแล้วหมู่พวกก็ดีดีหอบเสื้อหอบกันหนาวมาให้น้องพิมพ์อ่าย่านหลานอ่าหมู่พวกยายลินนี่ล่ะย่านหลานหนาวค่ะก็ใส่ห่อลูกไปโรงเรียน เอาไปส่งโรงเรียนก็บอกครูว่าลูกฉันหัวกะมาเออเพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าน้องพิมพ์หัวกะมาภาษานางก็บ่ได้จักคำพี่น้องอีโตนสาลูกหลายเก้าขวบ น้องพิมพ์มาเก้าขวบภาษาบ่ได้จักคำแม่เขียนจดหมายน้อยไว้ว่าล่ะคันหิวข้าวเอากระดาษแผ่นนี้ให้ครูเด้อลูกเด้อเอากระดาษว่า I am hungry hungry เออฉันหิวเออถ้านางปวดเหี่ยวเอออยากเข้าห้องน้ำเอากระดาษสี่คำนี้ให้เพิ่นเพราะว่าลูกสาวอ่านภาษาไทยได้แล้วยายลินเขียนภาษาอังกฤษกำกับไว้ว่าเอออยากเข้าห้องน้ำเขียนคำใดบอกจังใดให้เอาให้ครูค่ะยายลินเฮ็ดจังสั่นยายลินเอาลูกไปถิ่มไว้โรงเรียนยายลินก็ไปเฮ็ดงานได้พี่น้อง จ้าลูกกับเผชิญชะตากรรมอยู่โรงเรียนนั่นแหละค่ะอ่า เขามีความกดดันเด้พี่น้อง ลูกเฮามีความกดดัน ค่ะกดดันในที่นี้หนึ่ง เว้าภาษาบ่ได้สื่อสารบ่ได้ สองสื่อสารกับครูบ่ได้แต่ว่าครูอยู่นี่เพิ่นดีเพิ่นพยายามเพิ่นเปิดคอมพิวเตอร์เกิดเปิดคอมพิวเตอร์ที่ที่อ่าเป็นภาษาไทยนะให้น้องพิมพ์ได้ได้อ่านได้เรียนควบคู่ไปพร้อมเพิ่นก็คอยสอนเทื่อละหน่อยๆเด้อพี่น้องเพิ่นดีดีจ้ะเพิ่นดีดีเด้ครูอยู่นี่นะยอมรับอยู่ว่าเพิ่นดีค่ะค่ะ ยายลินนั่งเศร้าเมื่อยจักหน่อยก่อน <laughs> ค่ะเพิ่นอันเพิ่นก็เปิดคอมพิวเตอร์อ่า สอนน้องพิมพ์ไปค่ะ ลูกนี่กลับมาบ้านน้ำตาไหล เออ บ่รู้ว่าสิเว้ากับผู้ใดอันบัดเด็กน้อยฝรั่งเนาะมันเห็นคนเอเชียเห็นคนแปลกมามันก็สะออนแตกสวดสวดก็แล่นมาหาเออแล่นมาเล่นกับลูกเฮาแต่ว่าเขาเว้ากันบ่รู้เรื่องดอกแต่ว่าน้องพิมพ์เขาเป็นคนเขาคนง่ายแล้วก็พยายามปรับตัวนะคะเขาพยายามปรับตัวอืม ยายลินลีโตนศาสตร์ลูกหลายเลิกเรียนแล้วก็ฟ้าวไปไปดักล่อเอาลูกเออ ความตื่นเต้นของนางประสบการณ์ที่มาต่างถิ่นเนาะค่ะเนาะต่างภาษาเฮาก็ถามลูกอยู่ได้บ่อีหล่าอยู่ได้บ่ลูกอุ้ยอีตนอีตนลูกแห้งพี่น้อง อีตนลูกแห้งอีหลี นางบอกนางคิดฮอดบ้านคิดฮอดเมืองไทยอีแม่ จนยายลินคิดว่าคิดถึงหรือคิดผิดเอาลูกมา คันว่าเอามาก็ห่วง เออ ค่ะ เขามีความกดดัน ลูกมีความกดดัน จากที่เป็นเด็กร่าเริง เขากลายเป็นเด็กที่เงียบขรึม กลายเป็นเด็กที่เงียบขรึมทันทีพี่น้องลูก ลูกยายลินเปลี่ยน เอาเขามาอยู่ประเทศอังกฤษนี่เขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย จากเป็นเด็กที่ร่าเริง กลายเป็นเด็กเงียบขรึม เขามีความกดดันค่ะ แต่ ยายลินก็บอกลูกเสมอ อีหล่าเฮาไปอยู่ไสเฮาก็ต้องปรับตัวเนาะลูกเนาะ ปรับตัวเฮาสิสู้ไปนำกัน อือสู้ลูกสู้เฮามาแล้วเฮาต้องสู้ก้าวขาออกมาแล้ว สู้คำเดียวเท่านั้นเด้อลูกเด้อเข้มแข็งเด้อเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอ่า ผู้แม่นี่ก็หยุดงานก็บ่ได้มีแต่เฮ็ดงานส่วนอดีตแฟนยายลินนั่นเล่าก็ไปเฮ็ดงานซุมื้อเด้อพี่น้อง จ้า นี่คือวิถีชีวิตฝรั่งเด้อพี่น้อง เพิ่นเอาเฮามาเพิ่นเอาลูกเฮามาแล้ว สิมานั่งกอดกันกุมกันอยู่นี่บ่ได้กินเด้อพี่น้อง เอามาแล้ว เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ ยายลินกับลูกก็พยายามซอยเหลือตัวเองให้ได้เต็มที่ให้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้ สิบ่ให้เป็นภาระของอดีตแฟนมากเกินไปนะคะ อันใดที่ยายลิน สอนลูกได้ยายลินก็สอนสอนความเข้มแข็งให้ลูกค่ะ ให้ลูกรู้จักความเข้มแข็ง โอ้ย เมีย <laughs> ค่ะ สอนให้ลูกรู้จักความเข้มแข็งว่าเฮามาอยู่ประเทศนอกเนี่ยบ่แม่นบ้านเฮาอดเอาอีหล่ามันสิเป็นจั่งซี้ล่ะลูกเฮาต้องมีความอดทนให้หลายกว่าเก่าให้สูงกว่าเก่าอยู่ได้บ่ลูกอยู่ได้บ่อีแม่อยู่ได้นางก็อยู่ได้เออ ลูกก็ได้แต่ลิโตนลิโตนเออยายลินก็ให้ลิโตนลูกแหมอืม นี่คือหัวอกเด็กไทยที่ที่มาอยู่นี่ค่ะ คิดว่าลูกผู้อื่นสิเป็นหรือเปล่ายายลินบ่รู้นะแต่ว่าลูกยายลินเป็นค่ะ ค่ะกว่านางสิปรับตัวได้กว่านางสิสิ สิเข้ากับวัฒนธรรมสังคมของเด็กอยู่นี่ได้ นางเกือบตาย ค่ะเกือบตายในที่นี้บ่แม่นบาดเจ็บหรืออีหยังดอกคือ ความกดดันที่ที่นางได้รับนะคะพี่น้องความกดดันที่นางได้รับนาง นางเครียด อืม แล้วบัดที่นี่ สิมีอีกอย่างหนึ่งเด้อที่เด็กไทยทุกคนมาอยู่ต่างประเทศจะต้องเจอ ก็คือ เอ่อ การถูกเปรียบเทียบ ค่ะ การถูกเปรียบเทียบเออเธอมาจากไสเป็นหยังเธอคือเว้าบ่ได้เว้าภาษาอังกฤษบ่ได้สื่อสารบ่ได้เออมันเฮ็ดให้ลูกเฮามีความกดดันพี่น้อง ลูกเฮาสิมีความกดดันหลายหลายกับอ่า ปกติคนต่างชาติเขาก็บ่เหยียด เขาบ่อนุญาตให้เหยียด สัญชาติกันเนาะค่ะเนาะมัน มันมันมันผิดค่ะ มันผิด เขาบ่อนุญาตให้ให้เหยียดสัญชาติกันบ่ว่าเจ้าสิเป็น ผิวดำผิวขาวก็สร้าง จะต้องมีความ เสมอภาคกันความเท่าเทียมกันค่ะแต่ว่าเด็กน้อยบ่ว่าสิอยู่ไสเนาะค่ะเนาะเขาก็เว้าให้ลูกเฮาเจ็บช้ำน้ำใจโอ้ยเลิกโรงเรียนมาน้ำตาไหลหยับโยหยับยางให้เอ้ยลิโตนลูกหลายพี่น้องเอ้ยนี่แหละค่ะการที่สิเอาลูกมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เฮาต้องพร้อมทุกๆอย่างคนเป็นแม่จะต้องเข้มแข็งให้มากที่สุดแล้วสื่อสารความเข้มแข็งออกไปหาลูกให้ได้มากที่สุดลูกเฮาน้อยๆอยู่นั่นน่ะต้องมาต้องมายอมรับความเข้มแข็งตรงจุดนี้โดยที่ ถ้าเป็นอยู่บ้านเฮาก็อาจสิ สิบ่ได้บอกลูกขนาดนี้ดอกพี่น้องแต่ว่าเพราะว่าเฮามาอยู่ต่างประเทศเฮาก็เลยต้อง ต้องให้ลูก เอ่อมีความเข้มแข็งหลายกว่าเก่า ค่ะมีความเข้มแข็งหลายกว่าเก่า ยายลิ้นยางถือทางบ่เนี่ย เออมันเป็นทางจักรยานค่ะมองสีกหนึ่งให้คนยางสีกหนึ่งจักรยานคันเฮายางบ่ถือล็อกนี่ มันก็ดูบ่ดีเด้อค่ะต้องยางให้มันถือล็อกค่ะอยู่นี่บ้านเมี่ยงเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยเออ ก็ต้องเฮ็ดให้มันถือมันต้องเขาเขาจังสิบ่เบิ่งเฮาแปลกๆได้ค่ะนี่ล่ะการที่สิเอาลูกมาอยู่ต่างประเทศนี่มัน มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียข้อดีก็หลายหลายข้อดีก็คือ ลูกมีอ่า อ่า สิทธิค่ะ ลูกมีสิทธิที่สิได้เรียนภาษาอังกฤษซึ่ง ฟรีค่ะฟรีฟรี เรียนฟรีค่ะอ่าเผอิญว่าน้องพิมพ์เขาเป็นคนที่เรียนรู้ได้ง่ายค่ะเขาเก่งเขาเรียนรู้ได้ง่ายเขาปรับตัวได้ง่ายแล้วก็สมองเขาเขาไวเติบค่ะลูกก็ไปได้ดีอยู่ค่ะ แต่ว่ากว่าที่ผ่านตรงจุดนั้นมาได้ แม่กับลูกเนี่ย แทบตายพี่น้องเอ้ย
But if Mum was on her own,
แต่ว่าเฮาสองคนแม่ลูกก็ต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ทุกมื้อนี้ก็ยัง ก็ยังมีอีหยังหลายๆอย่างเข้ามาให้เฮาสองคนแม่ลูกที่สิต้องเอ่อจัดการซอยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อเอาตัวรอดให้ได้ในประเทศอังกฤษนี่เนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับอันมาดามหลายๆคนที่เอาลูกมาอยู่น้ำใดนั่นเอ่อยายลินก็ดีใจนำแล้วก็คิดว่า หัวอกแม่ผู้อยู่ต่างแดนเนี่ย ก็คือสิบ่ต่างกันเพราะปานใดดอกในกรณีที่ ลูกเฮาปรับโตบ่ทันใดลำบากส่ำใดเออเฮาต้องสื่อสารกับลูกให้ความเข้มแข็งกับลูกให้กำลังใจลูกได้มากส่ำใดยายลินก็ว่ายายลินนี่ให้ กำลังใจลูกเป็นหลักให้ลูกให้ได้มากที่สุดเท่าที่ยายลินสิเฮ็ดได้ล่ะค่ะแต่ทางนี้ทางนั้นยายลินสิบอกลูกอยู่เสมอเฮาสิต้องเข้มแข็งแล้วก็ยืนให้ได้โดยลำแข้งของเฮาบ่ว่ามื้อนี้นางสิมีแม่หรือมื้ออื่นแม่บ่ได้อยู่ในโลกใบนี้แล้วก็สร้างนางสิต้องเข้มแข็งแล้ว ก้าวให้มั่นคงก้าวออกไปนี่ต้องคิดอยู่เสมอว่า กูต้องก้าวต่อไปให้ได้ล้มเฮาก็ต้องลุกค่ะ ล้มลงไปล้มแล้วลุกขึ้นมาบ่ต้องย่านความ ล้มเหลวลูกคนเฮามีความล้มเหลวทุกคน คนเราต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาด มองใดมันผิดให้เรียนรู้จากหมองหันลูกเอ้ยนี่คือสิ่งที่ยายลินน่ะสิบอกลูกอยู่เสมอเสมอว่าบ่มีผู้ใดถูกอยู่เสมอไปบ่มีผู้ใดผิดอยู่เสมอไปเออความผิดนั่นล่ะเป็นครูเอามันมาเป็นครูลูกเอ้ยวันนี้เราอ่อนแอพรุ่งนี้เราจะต้องลุกขึ้นมาสู้ให้ความเข้มแข็งกับเจ้าของ ให้พลังบวกเจ้าของอยู่เสมอเสมอ ลมพัด ลมบ่พี่น้อง ได้ยินเสียงลมบ่ ยายลินบ่ได้ยินเสียงลมแต่ว่ายามเปิดเบิ่งคลิปน่ะลมแตก น่ะ ลมมา ค่ะยายลินสิให้ความเข้มแข็งลูกเสมอเสมอแล้วก็อยากสิให้กำลังใจสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะบ่ว่าในกรณีเอาลูกมาหรือว่าลูกอยู่เมืองไทยก็ตามสร้างผู้ใดก็ตามสร้างที่ได้ยินบ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะค่ะเนาะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเฮาต้องพึ่งตัวเองค่ะพึ่งตัวเองทุกๆอย่างใส่ ใส่กำลัง กายกำลังใจใส่สติของเฮาให้ได้มากที่สุดค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าเฮาสิไปอยู่ต่างประเทศหรือไปอยู่ไสก็ตามสร้างเนาะค่ะเนาะเฮาสิต้องเจอปัญหาหลากหลายรูปแบบบ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับอีหยังก็ตามสร้างค่ะเฮาก็สิต้องผ่านมันไปให้ได้ค่ะอาจสิช้าแน่เออก็ขึ้นอยู่กับว่าปัญหานั้นคืออีหยังค่ะจังของยายลินนี่กับลูกนี่ ปัญหาก็คือการมาอยู่ปนบ้านปนเมืองเพิ่นค่ะอ่าปัญหาของการปรับตัว ปัญหาของการปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมของเพิ่นอยู่นี่เข้ากับคนอยู่นี่ค่ะเพิ่น เพิ่น คิดจังใด ค่ะกลัวกลัวเฮาสิผ่านจุดนี้ไปได้บ่แม่นบ่แม่นเรื่องเล่นๆพี่น้องเอ้ย ค่ะค่ะนี่ล่ะยายลินก็มีแนวมาเว้าสู่ฟังเออถึงหัวอกเมียฝรั่งหัวอกแม่ผู้อยู่ต่างแดนเอ่อหัวข้อการที่เอาเด็กคนนึงมาอยู่ต่างประเทศเขาเป็นจังใดค่ะ โอ้ยล่มหลายพี่น้องยายลินสิได้เศร้าด้วยนี่นะ ค่ะค่ะคลิปนี้ยายลินก็มีแนวมาฝากมาตอนซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องยายลินก็สิขอลาไปก่อนก็สิพ้อพี่พ้อน้องในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาเยี่ยมมาเบิ่งจนมาจบคลิปเด้อค่ะเด้อขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนโชคดีมีชัยนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย